บทวิเคราะห์ประจำวันที่ 31 กรกฎาคม 2025 จากทาง State Street ในหัวข้อ ไตรมาส 3 2025 ขยับพอร์ตให้ทันเกมเศรษฐกิจ สรุปได้ดังนี้ครับ เศรษฐกิจสหรัฐคาดว่าก็จะโตต่อเนื่องในปี 2025 และก็ 2026 แม้ว่าในช่วงไตรมาสแรกจะมีการหดตัวมาก และเฟดก็เตรียมลดดอกเบี้ยในเร็วๆนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครับ ส่วนยุโรปและเยอรมนีเนี่ยก็มีการฟื้นตัวที่ดีกว่าคาด จากการบริโภคและการลงทุน ธนาคารกลางยุโรปก็มีการปรับลดดอกเบี้ยและคงไว้ที่ระดับนี้ และแม้ว่าความไม่แน่นอนทางด้านการค้าและด้านภาษีจะส่งผลกระทบในระยะสั้น แต่ว่าความสัมพันธ์ของสหรัฐและยุโรปก็มีการปรับตัวที่ดีขึ้น และตลาดทุนโลกก็ได้รับผลกระทบจากความไม่แน่นอน และนโยบายการเงิน แต่หุ้นสหรัฐและสินค้าโภคภัณฑ์ก็ยังมีแนวโน้มที่ดีอยู่ ก็เลยทำให้กลุ่มหุ้นสหรัฐและกลุ่มหุ้นยุโรปเนี่ยได้รับประโยชน์ไปในระยะกลาง จากการเป็นกลุ่มประเทศที่เติบโตดีกว่าประเทศอื่น และก็จะมีการเติบโตที่ชัดเจนขึ้นในปี 2026 ครับ